มาสี่ร้อยกันบ้างครับไป วัดวัดกันไปครับ โอ้ดีครับ ดีครับผม สวยครับ โอ้โหสองพันสองครับ นี่ไม่หมื่นกว่าครับ มานี่ไม้เดียวได้มาสี่หมื่นสี่พัน กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกมนะครับ Mask Carnival นะครับ เกมหน้ากากของเรานะครับ ไปชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวออโต้ก่อนนะครับล้างหน้ากระดาษกันก่อนนะครับ วันนี้พาทุนมาร้อยเดียวนะครับ สวยครับ มาเรื่อยๆครับ สวยครับ สวยครับ ได้มาหกร้อยยี่สิบสี่ครับ scatter มาครับผม สวยครับ โอเคมาดีครับ มาครับ โอ้ไม่เงียบไปหลายไม้นะครับ สวย โอเคมาครับ มาอีกสามร้อยยี่สิบสองครับ มาดีทีเดียวครับ เบ็ดแค่สี่บาทเองนะครับ ได้สะสมมาเป็นพันแล้วนะครับ ไม้ละ เท่าไหร่ดี หกสิบเลย สวยครับ อืมสิบยาวดีครับ เยี่ยมครับ โอ้มาอีกสามร้อยครับ มาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าครับ มาละร้อยครับไป สวยครับ นี่มาดีครับ โอ้มาเรื่อยๆอย่างนี้ดีครับ มาไม้สองร้อยกันบ้างครับ จังหวะมาดีต้องรีบทุบนะครับ สวยครับ scatter มาด้วยครับ สวยครับผม เยี่ยมครับ มาแบบนี้สวยครับ อืม ได้มาอีกสี่พันกว่านะครับ มาสี่ร้อยกันบ้างครับไป วัดวัดกันไปครับ โอ้ดีครับ ดีครับผม สวยครับ โอ้โห สองพันสองครับ นี่มาหมื่นกว่าครับ มานี้ไม้เดียวได้มา สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ เลยนะครับ รางวัลรวมตอนนี้ก็ชนะมา ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกับเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลให้เช่นเคยนะครับผม แล้วก็นะครับขอฝากนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด See First นะครับ ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ กิจกรรมมันๆนะครับ ของเฮียเมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียต้องถอนตังค์ไปใช้ก่อนนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ